สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ Trader Sai Mour นะครับ วันนี้เราก็จะมาบันทึกพฤติกรรมราคานะครับ ของค่าเงินปอนด์ดอลลาร์กันต่อนะครับ เพื่อจะมาสังเกตพฤติกรรมราคาตอนช่วงข่าว Nonfarm Payroll ออกนะครับ วันนี้สำหรับค่าเงินดอลลาร์นะครับ มีตัวเลขของ Macroeconomic นะครับ หรือเศรษฐกิจมหภาค สอง ตัวสำคัญนะครับ คือ Nonfarm Payroll นะครับ หรือการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นอัตราการว่างงานนะครับ ซึ่งตัวเลขของ Nonfarm Payroll เนี่ยเขาคาดว่าจะมีการจ้างงานเพิ่มมากขึ้นนะครับ จาก สองแสน กว่าตำแหน่งมาเป็น สี่แสน กว่านะครับ ในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา แล้วก็อัตราการว่างงานนะครับ คาดว่าจะลดลงนะครับ เป็น สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จาก สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของเดือนที่ผ่านมา นั่นหมายความว่าถ้าตัวเลขเนี่ยออกมาตามที่คาดการณ์หรือว่ามากกว่านะครับ มันก็จะส่งผลให้ค่าเงินดอลลาร์นะครับ เกิดการแข็งค่าขึ้นในช่วงขณะหนึ่งนะครับ นั่นหมายความว่า ถ้ามันแข็งค่าขึ้น ก็จะทำให้เงินปอนด์ใช่ไหมครับ โดนกดลงมา ก็จะทำให้เงินปอนด์มีทิศทางที่ลงใช่ไหมครับ แต่ถ้าในขณะเดียวกันตัวเลขไม่ได้เป็นที่คาดคิด ก็จะก็จะส่งผลให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่า แล้วก็จะผลักดันให้ราคาของค่าเงินปอนด์ขึ้นไป ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวรอดูตอนข่าวออก แต่ว่าเราจะมาจับตาดูโซนของ Liquidity ว่าเมื่อข่าวออก พฤติกรรมราคามันจะวิ่งไปที่ตรงไหน ซึ่งตอนนี้เราดูตรงนี้คือเส้นของแท่ง Order Block นะครับ หรือว่าบล็อกคำสั่ง ซึ่งเป็นแท่งอ่าซึ่งเป็นจุด mean threshold หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแท่งบล็อกคำสั่งของกราฟ day นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ผมเล็งไว้นะครับ ว่าราคาจะลงมาตรงนี้ไหมนะครับ ถ้าสามารถทะลุผ่านค่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ mean threshold ของแท่ง Order Block กราฟ day ได้เนี่ย อาจจะมีการลงมาล้าง sell stop ตรงนี้ หรืออาจจะลงมาปิด gap ตรงนี้เลยหรือเปล่านะครับ และในทางตรงข้ามกันนะครับ อาจจะมีการผลักดันราคาขึ้นไปเพื่อมาปิด Fair Value Gap ตรงนี้ แล้วก็มาเคลียร์ Buy Stop ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีจะเป็นยังไงนะครับผม ซึ่ง เอาจริงๆก็ไม่แนะนำให้เทรดตอนช่วงข่าวออกนะครับ เพราะว่า ตลาดจะค่อนข้างผันผวนมากแล้วก็โบรกเกอร์นะครับชอบ requote หรือว่าเวลาเปิดคำสั่งเนี่ยชอบจะ delay หรือบางครั้งก็เกิดอาการค้างนะครับ เปิดปิดออเดอร์ไม่ได้เงี้ยก็ทำให้เรา เกิดความเสี่ยงขึ้นนะครับ ทางที่ดีก็ควรนั่งศึกษาพฤติกรรมราคา ดีกว่านะครับ ซึ่งผมก็ไม่เทรดครับ ก็จะ นั่งดูนะครับว่าจะเป็นยังไง อีกห้าวินาทีครับ รอดูพฤติกรรมราคานะครับ ว่าจะเป็นยังไง โอเค สองทุ่มแล้วครับ อืม ไม่ค่อยพุ่งเลยฮะ ถ้าปกติเนี่ย คู่อื่นเป็นยังไงบ้าง ทำไม Nonfarm รอบนี้ คู่นี้แรงเพราะว่ามีการประกาศตัวเลขที่สำคัญของ เงินแคนาดาเหมือนกันนะครับ ออกมาพร้อมกันเลือกทางเลย แต่ค่าเงินปอนด์ดูไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ จะขึ้นมาล้าง Liquidity โซนบนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวเช็คตัวเลขก่อนแป๊บนึงนะครับ ตัวเลขยังไม่อัปเดตเลย ยังไม่อัปเดต โอเค ขึ้นมาแบบนี้แสดงว่า ตัวเลขที่ออกมาเนี่ยไม่เป็นไปตามที่คาดการณ์หรือเปล่า พฤติกรรมราคาตอนนี้ขึ้นมาจุด buy stop นะครับ ของกราฟ day ยังไม่ผ่านแล้วก็เกิดการ เทขายลงมา จะขึ้นไปได้ไหมเนี่ย อืม ข่าวออกยัง หมุนหมุนหมุน ผมดูข่าวใน forex factory dot com นะครับ ซึ่งตอนนี้ตัวเลขของค่าเงินดอลลาร์นี่มันยังหมุนหมุนอยู่เลย ไม่ออกสักทีวะ โอเคครับ มันไม่ออกว่ะ โอเคครับ ปรากฏว่า Non-Farm Payroll ออกมาไม่ดีนะครับ ออกมาต่ำกว่าที่คาดการณ์นะครับผม เลยส่งผลให้ค่าเงิน ดอลลาร์นะครับ อ่อนค่า เลยทำให้กราฟเงินปอนด์นะครับ ขึ้นไป เหมือนที่เราเห็นแต่ แต่มันไม่ค่อยแรงนะครับ ถ้า Non-Farm ปกติมันแรงแรงมากนะครับ เลือกทางใดทางหนึ่ง เนี่ยทองคำ ก็ดีดขึ้นนิดนึงก็กำลังโดนกดลงมาอีกแล้ว บิตคอยมีผลไหม บิตคอย ไม่ค่อย มี movement เท่าไหร่กับการประกาศตัวเลข macro ของดอลลาร์นะครับ ไม่ผ่าน buy stop นะครับ ตอนนี้ ผิดคาดนะครับเนี่ยผมนึกว่าจะได้มานั่งดูให้เห็นแบบกราฟมันดีดแรงๆ มันอาจจะดีดแรงในกราฟเล็กหรือเปล่า ก็ไม่ถือว่าแรงมากนะครับ ปกติ มันแรงกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครแบบ เล่นตั้ง buy stop sell stop เนี่ยบอกเลยว่า ไม่ได้ดั่งใจนะครับ ที่จริงไม่ไม่ไม่ได้แนะนำให้ทำนะครับ แต่ก็ มีคนเทรดประเภทนี้อยู่ นะครับ ก็ ช่วยทำให้ได้ กำไรอยู่เหมือนกัน นะครับ แต่ส่วนตัวไม่ถนัดครับ ก็จะเป็นผู้ชมข้างสนามแบบนี้แหละครับ Dollar Index เห็นไหมครับ Dollar Index อ่อนค่า เนื่องจากตัวเลขของ Nonfarm Payroll ออกมาไม่ดี ผ่านมา ห้า นาทีแล้ว ไม่มีอะไรที่มันน่าสนใจแล้วครับสำหรับ Nonfarm Payroll ของ เดือนแรกของปีนะครับ ยังนิ่งๆ โอเคครับ คง ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับผม วันนี้แค่อยาก มานั่ง อัดคลิปนะครับ เพื่อบันทึกพฤติกรรมราคาตอนข่าว Nonfarm Payroll นะครับ เพื่อเป็นการเรียนรู้ตลาด นะครับ โอเค ไว้เจอกันใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ